โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ปกติแต่ก่อนจะมีมัคคุเทศก์น้อยเนาะคุณตาเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ก่อนคุณครูที่โรงเรียนจะจัดสรรมาอ๋อ
เขาขี้เกียจเขาขี้เกียจมา
เขาขี้เกียจมา <laughs> แต่จริงๆแต่ก่อนตอนมีมัคคุเทศก์น้อยเพิ่นก็ได้แบบได้ทิปได้อะไรอยู่นะ นักท่องเที่ยวก็ให้เพิ่นเนาะ จ้ะเพิ่นก็เข้ามาแนะนำเกี่ยวกับองค์พระธาตุนะคะ แนะนำวิธี การไหว้การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณตาอย่างองค์พระธาตุเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะมาไหว้ให้ครบถ้วนกระบวนความจริง ๆ คือต้องมีอะไรคะ ข้าวตอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มีข้าวตอกมีบายศรีแบบนี้เหรอคะคุณตา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อจ้ะ ตัวเองก็ทำมาหากินอยู่นี่อะจ้ะแต่ว่าไม่ค่อยได้มา จ้ะวันนี้มีโอกาส
ใช่ใช่
ค่ะ จะมาพูดเรื่องประวัติของศาลาเก่านะคะ นี่จะเป็นศาลาประจำวัดแรกๆ ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดเริ่มทำวัดมานะคะทุกคน จ้ะ นี่อันนี้ก็จะมีภาพ ทุกคนภาพที่เริ่มสร้างตั้งแต่ตอนแรกจ้ะ เสาต่างๆนะคะ ที่มีลายนามผู้บริจาคจ้ะแล้วก็บอกชื่อพระต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ ประวัติทางพุทธศาสนานะจ๊ะทุกคน แล้วนี้ก็คือวาดนะคะ วาดเองกับมือเป็นสีอาจจะเป็นสีน้ำมันจ้ะ หลายปีแล้วนะคะ นี่ก็มีสึกมีก่อนไปบ้างจ้ะ รัชกาลที่9นะคะ เคยมาถวายกฐินที่วัดแห่งนี้ค่ะทุกคน นะคะ ทรงถวายผ้ากฐินมีภาพทุกมุมเลยค่ะทุกคนอ่ะให้เริ่มตั้งแต่นี่เลย เพิ่นมาถวายกฐินที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็คือวัดพระธาตุประสิทธิ์จ้ะ ด้านหลังก็จะเป็น ภาพวาดเหมือนกันค่ะ มีเสา เสาแต่ละต้นก็จะ วาดพระ อันนี้เสานี้ก็เป็นพระโมคคัลลานะจ้ะ นางกาลีวะเศษสร้อยอันนี้คือรายนามผู้บริจาคนะคะ แต่ละเสาแต่ละเสาจ้ะ ชึบ ให้ดูภาพอีกรอบนึงค่ะ สวยงามค่ะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ นี่จะย้อนแสงหน่อยจ้า ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ชึบ อันนี้พอย้อนแสงก็จะมืดหน่อย แสงข้างนอกก็จะ สว่างกว่าค่ะทุกคน